ซึ่งเตือนจะสอนไว้ในคอร์สแต่วันนี้อีกอารมณ์หนึ่งที่เตือนจะให้กันแล้วกันนะคะว่าใครเนี่ยต้องการที่จะ ดึงดูดสิ่งดีๆได้อารมณ์ก็คือหนึ่งอารมณ์ที่เตือนเตือนรู้สึกว่าพอเตือนได้ฟังข้อมูลนี้แล้วเตือนรู้สึกว่าเออทำไมเรามองข้ามอารมณ์นี้ไปนั่นก็คืออารมณ์โรแมนติกค่ะทุกคนคะอารมณ์โรแมนติกค่ะคุณรู้ไหมคะว่าหลายคนก็ไปขอบคุณค่ะขอบคุณอะไรมันก็ดีแต่อารมณ์ที่คุณมองข้ามก็คือการโรแมนติกกับสถานที่กับบ้านหรือสิ่งต่างๆที่คุณแวดล้อมคุณอาจจะใช้เทียนหอมหรือบรรยากาศคุณสังเกตไหมว่าเวลาคุณไปสถานที่ที่มีบรรยากาศสบายใจคุณรู้สึกมันเป็นคลื่นเช่นการที่คุณไปวัดหรือไปสปาไปเดินป่าไปสวนคุณรู้สึกดีใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะมันเป็นคลื่นอารมณ์หนึ่งคลื่นที่สามารถที่จะทำให้เราสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาได้แต่ในการใช้กฎแรงดึงดูดนั้นอันนี้คือเตือนพูดในมุมมองหนึ่งแต่มุมมองหนึ่งคือโลกภายนอกที่คุณต้อง action แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มที่ของคุณคุณก็ต้องทำนะคะไม่ใช่ว่าพูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วให้เอาภาพเอาความคิดอะไรมามานึกมานอนฝันโดยไม่ลงมือทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องที่เตือนพูดไปตั้งแต่ตอนแรกว่าคุณจะต้องคิดพูดทำให้มันสอดคล้องไปในทางเดียวกันถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันกำลังสวนทางกันค่ะถ้าคุณรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดว่าคุณต้องการใช้มันคุณจงคิดเชื่อรู้สึกและลงมือทำให้สอดคล้องไปในทางเดียวกันกับเป้าหมายที่คุณต้องการโอเคไหมคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยมันมีเล็กๆน้อยๆในรายละเอียดซึ่งเตือนอธิบายไว้ในคอร์สแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เตือนอยากพูดก็คือว่าคุณจงรักษาความรู้สึกของคุณอารมณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นอารมณ์บวกอารมณ์ลบให้มันอยู่ในคลื่นอยู่ในแดนเดียวกันที่มันไปนะไปในทางที่ที่คุณต้องการได้ทีนี้เตือนจะมาเล่าว่าตอนเตือนเป็นหนี้ เมื่อก่อนนั้นใครอยากฟังบ้างคะพิมพ์อยากฟังให้เตือนหน่อยว่าเตือนใช้กฎแรงดึงดูดยังไงเตือนเคลียร์เคลียร์หนี้ยังไงให้มันออกจากปัญหาเหล่านั้นได้ ซึ่งเตือนไม่รู้เลยวันนี้นะคะหลายคนอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะกำลังเจอสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาอยู่
บอกว่าไม่ใช่ อันนี้ข้อมูลนี้ไม่ใช่ อย่างครูนี่นะ ยกตัวอย่างนะ ครูเอ่อสวัสดีค่ะ พี่นกยูงสวัสดีจ้า ครูนี่นะ ทำงานประจำมาก่อน เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ ทำออฟไลน์มาตลอดชีวิต เกือบสามสิบปี ออนไลน์เนี่ย มีไว้เล่น เล่นเท่านั้นไม่ใช่อาชีพ ไม่เคยคิดจะทำอาชีพออนไลน์เลย เพราะว่าคิดว่ามันไม่ใช่ฉัน แต่ว่าตอนสมัยทำงานนี่ทำมาหลายแบบนะทำมาหลายหลายงานเหมือนกัน คือด้านไอทีก็ทำมานะ ก็คือเป็นสายไอทีมาด้วยนะ สายบริหารสายผลิตสายทุกอย่างอะคือทำมาหมดแล้ว ทุกอย่างเดินรอบบริษัทมาแล้ว ไอทีก็ทำแต่ไม่เคยคิดจะสร้างตัวตนบนออนไลน์และไม่เคยคิดด้วยว่าเราจะสามารถหารายได้ได้จากออนไลน์ร่ำรวยจากออนไลน์ได้เหรอได้ยังไงวะ เออถ้าขายของ Amazon ก็ว่าไปอย่างคือถ้าเป็นพวก Workplace อะไรงั้นมันพอจะนึกภาพออกเนาะแต่การที่จะมาสร้างตัวตนแล้วก็มาอะไรแบบที่หลายๆท่านออกมาทำกันเนี่ยแม้แต่ครูเองเนี่ยก็พยายามศึกษาเรื่องนี้อยู่เนาะ ไม่มีในหัวเลยว่าการสร้างตัวตนการออกมาเป็นทำออนไลน์มันจะรวยได้ แล้วพอมาเรียนกับเรียนกับครูหลายๆคนเนี่ย เข้ามาศึกษาเนี่ยเนาะ เพื่อนๆหลายๆคนเขาก็ทำให้เห็นเนาะว่าเขาสำเร็จได้เขาทำได้ เราก็อยากอยากอยากกูจะทำด้วย <laughs> แต่ปรากฏว่ามันก็มีอะไรบางอย่างไม่รู้ค่ะ มาบล็อกเราไม่ให้เราทำ ก็เพราะว่าในแฟ้มข้อมูลเรามันไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ ในแฟ้มข้อมูลของครูมันมีแต่เรื่องของการทำงานออฟไลน์ไง มันมีแต่เรื่องของการทำงานต้องพยายามต้องทำงานหนักไง คือ คือสุภาษิตที่ประจำใจครูเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยนะคืออะไรรู้ไหมคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ฟังดูเหมือนดีนะคะ แต่ไม่ดีค่ะ ใครมีรีบลบเลยนะคะรีบลบออกจากสารระบบสมองคุณเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาจะบอกว่าลบปัดเดียวนี้ ให้ลบเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรคุณสำเร็จได้ค่ะครูก็สำเร็จได้ สำเร็จได้ทำอะไรสำเร็จหมดแต่โคตรเหนื่อยอะ สำเร็จแบบต้องเหนื่อยอะต้องพยายามไงมันต้องพยายามไงมันถึงต้องเหนื่อยแล้วอีกอันนึงนะที่ที่แบบชอบติดปากกันนะแบบให้กำลังใจกันจังอะ เฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆเฮ้ยต้องผ่านไปได้สิเพื่อนสู้ๆหรือแม้แต่ให้กำลังใจตัวเองเคยไหม เฮ้ย แกทำได้สิวะแกทำได้สู้ โอ้โห ฟังดูเหมือนดีเนาะเหมือนแบบ affirmation เหมือนแบบ self talk ที่แบบให้ ให้พลังให้แบบแรงบันดาลใจดีอะ ฟังดูเหมือนดีนะคะแต่ไม่ดีค่ะ ลบลบลบ ห้าม ถ้าใครมาฟังวันนี้แล้วต้องลบค่ะเพราะอะไรเพราะว่าสู้ๆไง จะสำเร็จได้คุณต้องสู้ไง ต้องสู้ก่อนไงถึงจะสำเร็จได้ แล้วถ้าสู้เนี่ยมันคืออะไรอ่ะความหมายของสู้อ่ะ
แล้วตัวเรา ตัวเราต้องใหญ่ขึ้นด้วยใจของเรา เราถึงจะผ่านตรงนั้นไปได้ นี่คือสิ่งที่เตือนใช้เครื่องมือของกฎแรงดึงดูดคือการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นส่วนหนึ่ง และการโปรแกรมในความเชื่อ ประกอบกับการที่เตือนทำงานแบบตั้งใจด้วยอารมณ์ที่เป็นสุข ด้วยอารมณ์ที่ happy key ของมันนะคะ อารมณ์เวลาเตือนไปทำงาน เตือนไม่เคยได้นึกถึงว่าเตือนเป็นหนี้นะตอนนั้น เตือนไปทำงานด้วยความสุข เตือนไปทำงานด้วยอารมณ์ที่ฉันเชื่อว่าเงินเดือนออกฉันเคลียร์ได้ฉันกินฉันอิ่มฉันไหว้พระฉันนั่งทำสมาธิฉันโปรแกรมฉันเขียน ทีนี้เครื่องมือที่สองที่จะทำให้เราเข้าสู่กระบวนการในการใช้กฎแรงดึงดูดที่เตือนจะให้เพื่อนๆในวันนี้ ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ให้เตือนหน่อย พักกันหน่อยเตือนพูดรัวๆเลยเตือนยังไม่เห็นคอมเมนต์ ใครอยากได้เครื่องมืออีกหนึ่งเครื่องมือคะเครื่องมือที่สองนี้เตือนเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกัน มันทำให้คุณหรือเตือนเองก็สามารถออกจากปัญหาได้ ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ให้หน่อย จริงๆพูดรัวๆนะคะ เพราะว่าต้องรักษาเวลาได้ด้วยเนาะทุกคนโอเคนะคะ วันนี้ถ้าคุณรู้ว่าเวลาที่คุณต้องการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันมีเครื่องมือเยอะแยะแล้วแต่ว่าจะตรงจริตกับใคร ใครชอบแบบไหน ใครชอบแบบภาพ ใครชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ จินตนาการ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดทั้งนั้น เครื่องมือที่สองที่เตือนสามารถปลดหนี้ได้ คุณรู้ไหมคะว่าตอนนั้นเตือนไม่รู้เลย คือการเขียนค่ะ พิมพ์มาหน่อยค่ะ คือการเขียนค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดในสมองของเรา แล้วเราไม่ได้เขียนมันลงสมุดของเรา มันจะไม่ มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นการตอกย้ำลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา มันเป็นการตอกย้ำว่าเราอ่ะ เราเราต้องการทำสิ่งนั้นได้ สิ่งที่เตือนเขียน คุณรู้ไหมคะว่าเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดโดยไม่รู้ตัว คือเตือนเขียนในกิจวัตรประจำวันแล้วเตือนรู้สึกขอบคุณมันค่ะ วันนี้เครื่องมือที่สำคัญที่เตือนจะให้คุณเอาไปใช้ได้จริงและได้ผล คือการเขียนค่ะ เขียนซ้ำๆในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจำคำนี้ไว้นะคะ ว่ากฎแรงดึงดูดมันทำงานกับความรู้สึกที่มันซ้ำๆซ้ำๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าฉันอยากรวย ฉันอยากรวย ฉันโปรแกรมว่าฉันรวยนะ ฉันรวยร้อยล้านพันล้าน เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีความรู้สึกนั้น มันจะไม่เกิดขึ้น คำถามคือเตือนทำยังไงดีล่ะ ความรู้สึกมันถึงจะเกิด คือการที่คุณต้องเขียนซ้ำๆรู้สึกซ้ำๆโดยใช้ภาพประกอบ จินตนาการใช้ภาพเสียงความรู้สึกประสาทสัมผัสของคุณให้มันเกิดความรู้สึก โปรแกรมซ้ำๆวันนี้ถ้าคุณต้องการขับรถ วันแรกคุณขับรถคุณ